ว้าว มี Pop It หลายอันเลย แปลกจัง ฉันว่ามันเสียแล้ว ฉันกดไม่ได้ แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ ฟีบี้ หยุดดมได้แล้ว มันกินไม่ได้สักหน่อย เธอผิดแล้ว Pop It อันนี้มันทำมาจากเยลลี่ และมันก็อร่อยมากด้วย ว้าว โชคดีจัง เออมันไม่เหลือแล้วอ่ะเพราะฉันกินเร็วมากเลย เธอกำลังมองอะไรอยู่ล่ะ ตาเธอแล้ว บางที Pop It ของฉันอาจจะเป็นเยลลี่ด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ มันแข็งเกินไป มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก ไว้ช็อกโกแลตของโปรดฉันเลย แถมยังมีขนมอยู่ข้างในด้วย ฉันก็อยากลองบ้าง ฝันไปเถอะฟีบี้ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก มีอา มีสีเต็มหน้าเธอเลย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันลบมันออกแป๊บเดียว อืม ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่ฉันกับข่าวดี ฉันสงสัยจังว่า Pop It ของฉันทำมาจากเยลลี่หรือช็อกโกแลตนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทั้งคู่ มันคือ Pop It ของจริง เจ๋ง เรามาเล่นกันเถอะโอ้ยสนุกจัง ใช่เลยมาเล่นกัน ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบ นี่เป็นข่าวดีเลย แต่ทำไมเราถึงได้คนละกระป๋องล่ะ ไม่รู้สิ แต่ฉันว่ามาลองกินกันเถอะ เป็นไงบ้างฟีบี้ ฉันไม่เข้าใจเลย มันตกลงมาใส่ตาของเธอจังๆ นั่นตลกดี ฉันไม่เห็นมีอะไรตลก ฉันว่ากระป๋องมันว่างเปล่าแล้วล่ะ ยังดีที่อย่างน้อยฉันก็ได้กินสักอัน ก็แค่นี้แหละ ตาเธอแล้ว ถึงเวลามาดูกันแล้วว่าอะไรอยู่ในกระป๋องของฉัน ฉันหวังว่ามันจะเยอะกว่าของเธอนะ มาดูกัน เป็นไปไม่ได้ กระป๋องมันไม่มีตูดอะไม่มีขนมด้วย แดนนี่ ดูบนโต๊ะก่อนสิ มันอยู่นี่ไง ฉันพลาดไปได้ยังไง ฉันว่ามันมีหลายชิ้นเลย และมันดีกว่าชิ้นเดียวแน่นอน ยินดีด้วยอืมเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันน่าจะสูดผงเครื่องปรุงเข้าไปน่ะ ฉันอยากจาม เออ ฉันจะจาม ตอนนี้เริ่มได้ เออ ฉันจามอีกแล้ว เธอเป่าขนมของเธอออกไปแล้ว เอาไม่นะ มีอาอย่าทำพลาดเหมือนฉันนะ เชื่อฉันเถอะ ฉันรู้วิธีจัดการกับอาหาร ว้าว มันเยอะขนาดไหนกัน ไม่จบสักที ในกระป๋องมีเป็นร้อยชิ้นเลย ว้าว เอิมเธอไม่ว่านะถ้าฉันจะลอง แน่นอนสิว่า อย่าเข้าใกล้ขนมของฉัน ฉันกินด้วยตัวเองได้ เธอไม่ต้องช่วย ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอกินมันเข้าไปหมดได้ยังไง ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ดูเหมือนมีคนสำลัก ถึงเวลาช่วยมีอากันแล้ว รอแป๊บนะฉันก็จะช่วยเธอเดี๋ยวนี้ ขอบคุณมากแดนนี่ เธอนี่เพื่อนแท้เลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโค้กทำไมมันถึงพุ่งกระฉูดแบบนี้ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มีคิดแคทกี่อันกันเนี่ย ฉันว่ามันมีไม่เยอะนะ แค่สิบชิ้นเอง ไม่เลว แต่ฟีบี้มีแค่อันเดียวเองขี้แพ้ แต่ฉันเชื่อว่ามันอร่อยเหมือนกัน ระวังหน่อย ไม่เห็นต้องโยนขยะใส่ฉันเลย เอาว้าว ช็อกโกแลตเป็นชั้นๆ เยี่ยมไปเลย และฉันก็ชอบวอฟเฟิลมากๆเลย เธอทิ้งเศษมันใส่เรา โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะ ก็พวกเราจะเอาคืนที่หลัง <laughs> รอเลย แต่มีอาต้องกินช็อกโกแลตของเธอแล้ว ฉันว่านี่เป็นความคิดที่ดีเลย ว้าว เป็นวิธีที่เร็วและฉลาดมากที่เธอเอาที่ห่อออกเจ๋ง ก็พวกมันไม่มีประโยชน์ ฉันสนใจแค่ช็อกโกแลต แต่ดูเหมือนว่ากินด้วยมีและส้มไม่ได้ งั้นฉันจะกินโดยไม่มีพวกมันละกัน ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ โอ้ รสชาติดีจริงๆ นี่มันอร่อยเหาะไปเลย ไม่มีอะไรหยุดฉันได้แล้ว มันคือช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลกเลย มารยาทของเธอหายไปไหนนะมิอา เธอดูไม่เป็นเหมือนตัวเองเลยนะ โอ้หล่นมาอันนึง ต้องเอามันออกไปโดยด่วน ฉันไม่อยากมีปัญหากับเธอ ถูกแล้วที่เธอกลัวแดนนี่ ใครก็ตามที่พยายามจะขโมยขนมของฉันจะต้องถูกลงโทษ แดนนี่ ตั้งสติหน่อยสิ เธอยังต้องกินช็อกโกแลตอีกร้อยอันนะ ฟีบี้พูดถูก เริ่มได้แล้ว จะกินแบบธรรมดาไม่ได้ เราต้องใช้วิธีพิเศษ นี่มันชุดช่างหรือเปล่า ขอบคุณ ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ เธอไม่เคยเห็นสิ่งก่อสร้างแบบนี้มาก่อนแน่ๆ มันดูมหัศจรรย์มาก ฉันต้องใช้บันไดเพื่อจะไปถึงยอด เยี่ยม มันคืออิฐก้อนสุดท้ายแล้ว และไม่ต้องขอให้ฉันลงนะ เพราะบนนี้มันเจ๋งมากเลย ถ้าเธอไม่อยากลงก็ตามใจ มันยิ่งดีกับพวกเราเลยโทษทีนะแดนนี่ แต่ตึกของเธอจะกำลังจะถล่ม ถล่มแล้ว เอาไม่นะ เธอทำมันลงไป ฉันพยายามหนักมาก มันไม่มีทางเลือก เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช็อกโกแลต และเราก็ไม่เสียใจด้วย มันคุ้มค่ามาก ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินขนมเยอะๆแบบนี้อีก ฉันอยู่นี่ หวังว่าพวกเธอยังไม่ได้คิดถึงฉันนะ ฉันรู้สึกวิงเวียน ดีนะที่ฉันใส่หมวกกันน็อก เธอนี่ตลกจัง
Oh.
ในที่สุดฉันก็ได้เยอะที่สุดสักที หมากฝรั่งหนึ่งร้อยห่อ แต่พวกเธอล่ะ ได้กี่อันกัน แดนนี่ได้แค่อันเดียวเอง ตลกจัง ฉันไม่คิดงั้น ฉันว่าไม่เห็นมีอะไรตลกเลย ดูสิ มันมีหมากฝรั่งหลายอันเลยในซองเดียว เยี่ยมไปเลย มีอาโทษทีฉันไม่คิดว่ามันจะโดนเธอ งั้นก็มาเริ่มกันเถอะ ฉันจะแสดงให้พวกเธอโดยการกินหมากฝรั่งของจริงมันเป็นยังไง มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่ทิ้งขยะไปทั่ว เธอนี่เจ้าระเบียบชะมัดเธอไม่น่าตีฉันเลย เธอทำอะไรน่ะแดนนี่ มันดูประหลาดมากเลย แต่มันสะดวกมาก แค่ไม่กี่วินาทีฉันก็เอาหมากฝรั่งเข้าปากฉันได้หมดแล้ว และตอนนี้มาดูกันว่าฉันจะเป่าลูกโป่งได้ขนาดใหญ่เท่าไหน ว้าว เธอน่าจะทำงานในละครสัตว์นะ ฉันหวังว่ามันเป็นคำชมนะ ถ้าเป็นงั้นก็ขอบคุณมีอา เก่งมาก มันเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของมีอาแล้ว ว้าว เธอเอาที่ห่อออกได้ภายในพริบตาเลย เจ๋ง มันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับฉัน แถมฉันยังดูดหมากฝรั่งเข้าปากได้ด้วยเหมือนที่ดูดฝุ่นด้วย ว้าว ลูกโป่งลูกมันเริ่มเลย ฉันว่าถึงเวลาเจาะมันแล้วโทษทีนะมีอา แต่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้นะ ไม่นะ เธอทำอะไรลงไปแดนนี่ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย น่าจะเป็นเพราะหมากฝรั่งปิดตาของเธออยู่นะสิ ดูเหมือนมีอย่างอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับฉัน นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันต้องเอามันกลับขึ้นที่เดิม มันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ ฉันไม่สนความผิดของเธอ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ถึงเวลาบริหารกล้ามเนื้อปาก ระวังหน่อยฟีบี้ เธอเกือบทำโต๊ะพังเนี่ย ฉันกะกำลังพลาดไปนะ แต่พอดีฉันกำลังรีบเอาที่ห่อออก โทษทีนะ ปากเธอเป็นยางยืดเหรอ มันเก็บอาหารได้เยอะขนาดไหนกันนะ ไม่เอานะ มันปกติมากเลยไม่ใช่เรื่องยาก ฟีบี้ เธอกำลังจะไปไหน หยุด ฉันจับเธอไว้ได้แล้ว แดนนี่ไม่มีประโยชน์แล้วลูกโป่งของเธอมันใหญ่เกินไป แต่ยังมีทางออกอยู่นะ เธอต้องยิงลูกโป่งให้แตก เออเป็นความคิดที่ดีเลย ฉันว่าฉันทำได้ เออเธอยิงพลาดอะขอฉันลองหน่อย เธอแน่ใจเหรอ ลูกโป่งฉันแตกแล้ว มันได้ผล แต่ตอนนี้เธอกำลังตกลงมา โอ้ฉันพยายามจะรับแล้วนะ เธอพลาดอีกแล้ว โทษทีฉันพยายามเต็มที่แล้ว ขอบคุณ ว้าวน้ำหวานน่าอร่อย อเล็กซ์หยุดก่อนนะ หนูอยากกินเค้ก เค้กเหรอ ง่ายมากเลย ชิ้นที่สองก็ไม่ยากแล้ว ได้เวลาเริ่มแล้ว ดูเหมือนว่าต้องเริ่มจากไข่ ใช่แล้วแต่ต้องค่อยๆทำกับมันนะ ไม่งั้นมันจะตกแตก ขอบคุณฮะคุณย่า ตอนนี้ก็มาต่อไข่กัน โอ้ฉันคิดว่าเปลือกไข่หล่นลงไปด้วยอะแล้วฉันจะเอามันออกมายังไงเนี่ย ฉันไม่อยากจับไข่ดิบเลยอะ โอ้น่าขยะแขยงใจเย็นๆนะไอ้หนุ่มเดี๋ยวย่าจะโชว์ life hack ให้ดูนะ ถ้ามีเปลือกไข่หล่นลงไปในชามของเธอเธอสามารถเอามันออกมาได้เปลือกอีกอันได้นะ เห็นไหมล่ะ ตอนนี้ก็ทำอาหารต่อได้แล้ว ส่วนแมรี่เอาน้ำตาลมาให้ย่าเดี๋ยวนี้นะ ย่าต้องใช้มัน เพราะเธอเลย ย่ามีน้ำตาลเลอะเต็มตัวเลยอะแต่ไม่เป็นไร ย่าไม่โกรธหรอก ไม่มีใครหยุดย่าจากการทำเค้กได้ อเล็กซ์หยุดก่อนนะ เราใส่น้ำตาลแค่เล็กน้อยเท่านั้นเลยเหรอฮะ งั้นก็ฉันจะใส่ลงไปนิดเดียว เก่งมากเลย ถูกแล้วซะเมื่อไหร่ล่ะ เค้กแบบไหนไม่มีน้ำตาลกัน ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย เธอทำอะไรลงไปเนี่ย แล้วไงฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลานมแล้ว แต่ว่าเปิดยังไงล่ะเนี่ย มันเปิดไม่ออกอะเร็วเข้า โอ๊ย ฉันบีบแรงเกินไปแล้ว แค่นมก็เปิดไม่เป็นงั้นเหรอ โจช่างเถอะ งั้นก็มาใส่เลย เหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว แต่ก็อะไรต่อล่ะ ช่างเถอะอ๋อใช่แล้วแป้งไง ฉันยังมีห่อใหญ่ๆเลย มันมีกลิ่นเหมือน <laughs> เชื่อดูเขาสิคุณย่า ดูน่าขนลุกจริงๆเลย เออ ผี ช่วยด้วย มันกำลังมาหาย่า เป็นอะไรไปย่า นี่ผมเองฮะอเล็กซ์ ก็แค่มีแป้งเลอะนะเออโทษทีฉันจำไม่ได้นะ เออ แมรี่ขอโทษนะย่าไม่ได้ตั้งใจ เอาล่ะ น่าจะมีแป้งพอสำหรับแป้งเทานะ ได้เวลาคนแล้ว แต่การตีแป้งด้วยตะกร้อมือนี่ไม่สนุกเลย ด้วยมือสิจะเร็วขึ้นเยอะเลย แมรี่ดูสิว่าเขาทำอาหารไม่เป็นจริง ๆ ด้วย แป้งเลอะมือหมดเลย ฝันร้ายชัดๆเลย เราต้องใช้วิธีที่ถูกต้องนะ ใช่แล้ว แบบนี้แหละเข้ากันได้ดีมาก มันจะออกมาได้สมบูรณ์แบบ ไม่ ฉันไม่เห็นด้วย แบบนี้สิต่างหากที่สมบูรณ์แบบ ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการช่วยให้แป้งดูออกมาให้เนียนสม่ำเสมอ แล้วมือล่ะ ยังไงก็ตามวิธีที่ดีที่สุดที่ทำด้วยความรักนะ แต่ว่าย่ายังขาดอะไรไปอยู่นะ คอยดูเลย ฉันคิดว่าย่าจะ ใช่ เพิ่มโกโก้ลงไปด้วยล่ะ มันจะทำให้รสชาติออกมาดีขึ้นอย่างแน่นอน ดูสิ มันจะออกมาสวยงามแน่นอน ได้เวลาเข้าเตาอบแล้ว เจ๋งมาก งั้นก็รอละ และมันก็จะออกมาสวยงาม เจ๋งมากเลยฮะ ส่วนฉันคิดว่าจะกินขนมว่างสักหน่อย โอ้ไม่ ฉันมาทำคุกกี้ตกลงไปในแป้ง โอ้ ใช่แล้วน่าจะเป็นสัญญาณ ทำไมฉันไม่เพิ่มโอริโอในเค้กของฉันล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องบดลงไปให้ละเอียด แบบนี้เลย ไอเดียมากเลย เธอว่าจะออกมาอร่อยไหมล่ะ ต่อมาฉันจะทำแป้งหลากหลายสี เพราะงั้นมันจะมีสีสันสดใสและสวยงามมากเลยล่ะ สิ่งที่สำคัญคือต้องคนให้เข้ากัน และแน่นอนต้องชิมด้วยนะ จากนั้นก็เอาแป้งมาบีบบนโอริโอที่เราบดไว้ หลังจากนั้นก็สามารถเอาเค้กเข้าเตาอบได้แล้วล่ะในที่สุด อีกนิดเดียวมันจะสมบูรณ์แบบแล้ว แมรี่เหลือแค่เธอแล้ว ใจเย็นๆนะ เค้กที่อร่อยที่สุดต้องใช้เวลาในการทำนานกว่าเดิม ฉันชอบไอเดียของการผสมสีนะ แต่ว่ากรณีของฉันมีหลากหลายสีมากขึ้นนะ ฉันจะแบ่งส่วนผสมลงในถ้วยเล็กๆ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน แบบนี้เลยเห็นไหมมันสวยงามมากเลย พร้อมแล้ว จากนั้นก็คือแม่พิมพ์เออ คุณย่าเหนื่อยจนหลับไปเลยอ่ะ เธอไม่ได้สังเกตว่าเธอกำลังใส่หมวกใบใหม่อยู่ ดูเสียมน่ารักมากเลย เงียบนะไม่ใช่หมวก มันคือแม่พิมพ์ของฉันเองงั้นก็เทส่วนผสมลงไปเลย แต่ละสีใส่ลงไปในแม่พิมพ์แต่ละอัน แบบนี้เลยสวยงามมาก แล้วก็เอาเข้าเตาอบเลย อบงั้นเหรอ จริงด้วย ย่าเกือบจะเผามันซะแล้วล่ะ โอ้ดีนะย่ามันออกมาได้ทัน หอมจังเลย งั้นก็มาทำเค้กกันต่อเลย ดูสิมันออกมาเป็นรูปครึ่งวงกลม มันจะเป็นฐานเค้กของย่าเอง ตอนนี้ก็มาเพิ่มน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่กันเลย แต่ว่าเราต้องใส่ลงไปในแม่พิมพ์อันนี้นะ มันจะช่วยให้เราไม่กระจายเลอะเทอะนะ และก็ยังไม่หมดเธอสามารถใส่ sprinkle หลากสีลงไปได้อีกด้วย ตอนนี้มันจะไม่ใช่แค่เค้กธรรมดาแล้ว แต่เป็นชุดเดรสเจ้าหญิงนะ สวยงามมากแล้วก็เพิ่มตัวเจ้าหญิงลงไปด้วยนะ เธอชอบไอเดียนี้ไหมฉันคิดว่าเคทต้องดีใจแน่นอน อเล็กซ์เธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ก็อบเกือบเสร็จแล้วเหรอฮะ ดูสิฉันมีหัวใจดวงน้อยน่ารักสุดๆเลย ฉันจะใส่ครีมมัชเมลโล่แสนอร่อยลงไปในทุกชั้นของเค้กเลย เธอไม่รู้ว่าฉันชอบมันขนาดไหน เห็นไหมล่ะสวยมากเลย งั้นตอนนี้ก็มาลองชิมกันสักหน่อย เคทจะไม่สังเกตเห็นแน่นอน ใช่แล้ว เออ อร่อยจังเลย ทำอะไรกันเนี่ย มันสำหรับเคทนะ ไม่เอานะ เดี๋ยวฉันก็ซ่อมรูเดี๋ยวนี้เลย ฉันมีครีมมัชเมลโล่เหลืออยู่นี่ โอ้ เยอะมากๆ แต่จริงๆ ฉันว่าบีบให้ทั่วเค้กเลยดีกว่า มันจะกลายเป็นสีขาวราวหิมะเลยล่ะ แล้วก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ ตอนนี้ฉันตกแต่งด้วยเค้กด้วยช็อกโกแลต มันจะทั้งอร่อยและก็สวยงาม ทำไมไม่เพิ่มขนมอีกล่ะ เอาไปเยอะๆเลย ก็อย่างเช่นช็อกโกแลตบอลแล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไงล่ะทุกคนชอบเนอะ แทนแทนเค้กของฉันพร้อมแล้วเธอสามารถชื่นชมผลงานศิลปะของฉันได้แล้วล่ะ เก่งมากเลยอเล็กซ์ แมรี่เธอเธอแล้วล่ะ ฉันก็เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ ฉันเอาเค้กที่สดใสออกมา จากนั้นฉันทาครีมมัชเมลโล่ทุกๆชั้น แล้วก็อเล็กซ์เธอขโมยไอเดียของฉันไปนะ ฉันอยากจะเปลี่ยนเค้กนี้ให้เป็นสีขาวราวหิมะอยู่แล้วล่ะ และฉันจะทำมัน แต่มันง่ายเกินไป ตอนนี้ฉันเท sprinkle ออกมาให้ทั่ว แล้วก็เอามากลิ้งกับเค้กเลยล่ะ ทำอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เค้กหล่นนะ ใช่แล้ว เจ๋งมาก คุณย่าปิดปากหน่อยค่ะเดี๋ยวน้ำลายไหลนะ แต่ก็ยังไม่จบนะ สุดท้ายคือสายรุ้งที่โดดเด่นอยู่บนเค้กของฉัน คอยดูนะมันสวยงามมากเลย มันจะน่ารักสุดๆด้วย และเรายังสามารถทำก้อนเมฆด้วยวิปครีมได้ด้วยนะ มันออกมาจะสวยงามมากเลยล่ะ และฉันอดใจที่จะใส่อยู่ในคอน่ารักน่ารักไม่ได้ด้วยนะ ดูสิน่ารักมากๆเลย สวยมาก เอาล่ะ ถึงเวลาเลือกเค้กที่ดีที่สุดแล้วล่ะเคสหลานรักเลือกเลย เอาไหนที่เคสอยากได้แล้วเลือกเลยล่ะ โอ้เค้กสวยทุกอันเลยล่ะคุณย่า หนูฝันถึงเค้กแบบนี้มาตลอดเลยหนูอยากลองยกแม่พิมพ์มือแบบนี้มานานแล้ว โอ้สวยจังเลย สวยเยี่ยมมาก งั้นก็มาชิมกัน สมบูรณ์แบบ แล้วเจ้าหญิงกินได้ได้ไหมอะ อืม กินไม่ได้งั้นเหรอ มันคือกระดาษแข็งงั้นเหรอ โอ้ให้ตาย น่าขยะแขยง ไม่ได้จริงๆเลย ฉันนึกว่าเจ้าหญิงจะกินได้ซะอีกนะ งั้นก็มาลองเค้กจากอเล็กซ์กันเถอะ ฉันรักช็อกโกแลตที่สุดเลย แต่เราต้องลองเค้กด้วย โอ้ วิเศษมาก มันอร่อยมากเลย ฉันมีความสุขจังเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่เค้กของเชฟแมรี่ ต้องยอมรับเลยว่าหน้าตาไม่ธรรมดาและสวยงามที่สุด งั้นก็ฉันไม่อยากทำให้หน้ามันเละน่ะ ต้องค่อยๆตัดอย่างระมัดระวัง โอ้โห แถมข้างในยังเป็นสายรุ้งด้วย เจ๋งไปเลย โอ้รสชาติอร่อยเวอร์ แมรี่ยินดีด้วยเธอผู้ชนะ จริงเหรอ เย้ ขอบคุณ ไม่ ปล่อยพวกเราไปนะ โอ้ นี่มันคืออะไรกัน มีอาดูนี่สิ มันล็อก หนึ่งสองสามสี่ เจ็ด โอ้
Oh my god.
มีบางอย่างปรากฏออกมา เราต้องไปเช็คกัน เธอว่าเราต้องดึงเชือกไหม
Let's go.
เร็วเข้า ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าว มันคือสกิตเติลในถังเต็มไปด้วยลูกกวาด ว้าว อร่อยจัง มีอาเช็คถังของเธอสิ ตอนนี้เราจะได้รู้กันว่าอะไรอยู่ในถัง หวังว่ามันจะเป็นลูกกวาดนะ โอ้นี่มันอะไรกัน อ๋อ ฮ่ามีอา เธอเต็มไปด้วยสี โอ้มีบางอย่างหล่นลงมาด้วย เดี๋ยวก่อน แมรี่ นี่มันกุญแจ เราออกไปได้แล้ว แล้วมันเป็นแม่กุญแจอันไหนนะ เออ ฉันว่าอันนี้แหละ เย้ พอดีเลย มากันกันหน่อย โอ้ ฉันลืมไป ดูสิ มันเป็นบททดสอบอันต่อไป มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน ใครจะเปิดดี งั้นค้อนกรรไกรกระดาษ มาดูกัน ก็ได้ จะได้รู้กัน อ๋ออะไรนะ อ้ามันคือหนอน แต่เย็นๆมีอา มันไม่กัดเธอหรอกแต่เราต้องการกุญแจนะ ก็ได้ โอ๊ยน่าขยะแขยงจัง เจอแล้ว แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันไม่เหมือนกุญแจสักนิด อืม เข้าใจแล้ว นี่คือรหัสของที่ล็อก นี่ไงมันเปิดออกได้แล้ว เย้เราเปิดได้อีกอันแล้ว สงสัยจังว่าอะไรรอเราอยู่ ดูสิ เป็นกล่องปริศนาเครื่องดื่มที่มีหยดหลอดออกมา
Yummy.
ฉันไม่อยากดื่มมันเลย ก็ได้เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน อ่ะ มันน่าเสียเสียนสุดๆ มันดื่มไม่ได้เลย แล้วเข้าแมรี่ตาเธอแล้ว ว้าว มันอร่อยจัง ฉันอยากดื่มอีก อะไรเหรอ เธอจะแบ่งให้เพื่อนบ้างไหม ไม่ มันเป็นของฉัน โอ้อร่อยจัง แต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย งั้นกุญแจอยู่น่าจะอยู่ในแก้วของเธอมีอา ไม่จริง ก็ได้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่ออิสรภาพ อืม โอ้กุญแจอยู่นี่ไง ฉันเจอมันแล้ว
Oh.
ไปเปิดกุญแจที่สามกัน เย้ พวกเราเป็นทีมที่ดีมาก เออ มีอะไรออกมาอีกแล้ว เธอจะเปิดมันเลยไหม ฉันคงต้องเริ่มก่อนอีกแล้วสินะ
Oh.
ว้าว มันคือคัพเค้กช็อกโกแลตใส่ถั่ว อืม เยี่ยมเลย นี่มีอา ก็ได้งั้นก็ตาฉันเปิดแล้ว ว้าว นี่มันปืนวิเศษเหรอ สงสัยจังว่ามันใช้งานยังไง นี่ระวังหน่อยสิ ไม่ต้องห่วงนะ เอาไปสิ แล้วมันใช้งานยังไง มันไม่ชัดเลย เอาล่ะ ไม่มีเวลามานั่งคิดแล้ว เปิดตู้สุดท้ายสิ เอาล่ะ มาดูกัน นี่มันชีสเหม็นๆนี่ ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันรู้แล้วว่ามันใช้งานยังไง ว้าว มันกลายเป็นเค้กเรนโบว์ ดูมันก่อนสิ แบบนี้ฉันเต็มใจกินสุดๆเลย อร่อย แล้วฉันล่ะ แน่นอน เอาสิ แบ่งกันคนละครึ่ง ยำยำยำ
What?
โอ้เกิดอะไรขึ้น เธอสำลักเหรอ เดี๋ยวฉันช่วย มีอา นี่มันกุญแจ เย้รีบไปเปิดที่ล็อกกัน เยี่ยม เราทำสำเร็จอีกแล้ว อีกแล้ว ไปดูกัน เดี๋ยวฉันนับ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก ฉันเหรอ อืม ก็ได้ โอ้มีบางอย่างเคลื่อนไหว มีอา มันคือหนู โอ้ฉันกลัวหนู โอเค โอเค หายใจลึกๆ ใจเย็นๆ ฉันเจอแล้ว ไปกัน เออรหัสอีกแล้ว เป็นรหัสของที่ล็อกหมายเลขห้า และมันเป็นเลขห้าทั้งหมด ง่ายมาก วิ่งเลย
Oh my.
หลอดอีกแล้ว
Yummy.
ฉันจะได้ของอร่อยๆไหม
Hmm.
งั้นมาเริ่มกัน ว้าว มันคือโค้ก ฉันชอบดื่มโค้ก
Yummy.
แต่ดูเหมือนว่ามีอะไรอยู่ข้างในเลย
No.
เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉัน โอ้ แย่จัง แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เอาปูนวิเศษออกมาสิ และตอนนี้มันจะกลายเป็นของอร่อยๆแน่นอน โชคดีนะ เย้ ฉันรู้แล้ว เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย เป็นไง ไม่มีอะไรเลย ก็ได้ฉันแค่ล้อเล่น นี่ไงกุญแจไปเปิดกัน แมรี่ขอฉันเปิดนะ เย้ และแบบทดสอบต่อไปภายใน สาม สอง หนึ่ง ไปกัน โอ้ว้าว เธอเปิดก่อนเลยสิ ไม่เอาเธอต่างหาก ก็ได้ อะไรอีกข้างในอ่ะ โอ้นี่มันอะไรกัน ฮะ แล้วเธอไปหมดเลย ตอนนี้ตาเธอแล้ว ก็ได้ ฉันกำลังจะเปิด โอ้โห ฮะ ตอนนี้เธอก็เริ่มเหมือนกัน โหนี่มันสี เธอหัวเราะอะไรยะ เปิดอันสุดท้ายสิ นี่มันอันสุดท้าย งั้นมาเป่ายิงฉุบ เสมอ งั้นเปิดพร้อมกันนะ นี่ไงกุญแจ เย้ เราจะได้เป็นอิสระแล้ว ยินดีด้วย พวกเธอเพิ่งได้รับกุญแจดอกสุดท้าย ไปเปิดมันกันเถอะ เย้ เราทำได้ ว้าว เราทำได้